กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปตลอนเที่ยวกันหน่อย
ค่ะ ดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องไปปักหมุดกันก่อนไปดูว่าเราจะพาไปที่จังหวัดไหนปักกันเลยครับที่จังหวัดเลยเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่เลยไม่เลย
ปักแล้ว
ปักถูกไหม
ปักที่เลยแต่ยัง
อ๋
ถูกแล้ว
ไม่ปักเลย
อ ส่วนใหญ่มีปัญหาตลอดเลย
ทำไมอะ
เออ
ปักปุ๊บไม่ค่อยจะโดน
โดนโดนอันเนี้ยถูก
โดนนะถูกนะที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตเลยทีเดียวครับโอ้โหบอกว่ามีนักท่องเที่ยวไปกันเป็นจำนวนมากแต่ปัญหามันก็เกิด
ถูกจ้ะ
พอคนไปกันเยอะขยงขยะมันก็มี
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยจึงร่วมกับอุทยานครับจัดกิจกรรมเก็บขยะบนภูกระดึง
โอ้ดีมากค่ะ
เพื่อเป็นการคืนความสะอาดให้กับภูกระดึงนั่นเองนะครับเอาไปติดตามได้จาก
ใช่
นี่เลยครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
แสงวันใหม่ของดวงอาทิตย์สาดส่องลงมาพร้อมอากาศสดชื่นเย็นสบายที่สายลมยามเช้าพัดมาทักทายนักท่องเที่ยวและจิตอาสากว่า สองร้อย คนที่ร่วมกิจกรรมภูกระดึง Go Green Go Clean Go Grow เติมสีเขียวให้หัวใจบนหน้าผาสูงของผานกแอ่นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นบนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งทั้งหมดก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพแห่งความประทับใจไว้เป็นที่ระลึกโดยใช้บรรดาต้นสนน้อยใหญ่ริมหน้าผาเป็นฉากธรรมชาติในการถ่ายรูปของผู้ร่วมกิจกรรม ก่อนจะช่วยกันเก็บขยะบริเวณโดยรอบผานกแอ่นที่กระจัดกระจายอยู่ตามลานหินและพงหญ้าเป็นของฝากจากนักท่องเที่ยวที่นำไปมอบให้ธรรมชาติกลายเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งทำลายทัศนียภาพของแหล่งท่องเที่ยวควบคู่ไปด้วย ด้วยเหตุนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยจึงร่วมมือกับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเที่ยวอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อมและสร้างความยั่งยืนทางการท่องเที่ยวพร้อมปลูกต้นกุหลาบพันปีขาวและต้นเมเปิ้ลสีแดงจำนวน สองร้อย ต้นในพื้นที่ของอุทยานเพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาธรรมชาติก่อนการปิดฤดูกาลท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนของอุทยานแห่งชาติรูปหัวใจแห่งนี้
คือลักษณะการทำงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะคะ การที่เอ่อเราหน้าที่ของทททเนี่ยคือมุ่งเน้นการตลาด แต่ว่าเราจะต้องไม่ลืมว่าพันธมิตรของเราคือคนที่ดูแลคนที่รับผิดชอบตัวอุทยานเนี่ยนะคะมีส่วนสำคัญในการทำตลาดร่วมกับเราด้วย เพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเราจะนั่งหารือกับทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงว่า เอ่อลักษณะของเขาเนี่ย ต้องการนักท่องเที่ยวประเภทไหน ต้องการนักท่องเที่ยวจำนวนเท่าใด เพื่อเราจะได้วางแผนการตลาดได้สอดคล้องกับความต้องการของเขา นะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าลักษณะของอุทยานแห่งชาติแต่ละแห่งเขาจะมีขีดจำกัดในการรับนักท่องเที่ยวของตัวเอง
อื
กิจกรรมนี้เริ่มขึ้นก่อนปิดอุทยานแห่งชาติภูกระดึงหนึ่งวัน โดยจิตอาสาทุกเพศทุกวัยเริ่มเก็บขยะตั้งแต่ทางขึ้นภูที่เป็นเนินเขาสูงชันระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร แต่เดินไปได้เพียง แปดร้อย เมตร ทุกคนก็มีอาการอย่างที่เห็น อีกเพียง สองร้อย เมตรนะครับ เราก็จะถึงที่พักซำแฮกซึ่งเป็นจุดพักระหว่างทางที่ขึ้นไปภูกระดึงนะครับ วันนี้ผมมาร่วมกิจกรรมดีๆกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยนะครับ ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมเก็บขยะกับทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ และวันนี้ผมจะทำการเก็บขยะก่อนที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนั้นจะทำการปิดเพื่อให้ป่านอนและก็รักษาระบบนิเวศครับ หลังจากที่ใช้เวลาเดินเท้าขึ้นภูกระดึงประมาณ ห้า ชั่วโมง ในที่สุดก็ถึงหลังแปจุดพักนักท่องเที่ยวจุดแรกเมื่อมาถึงยอดภู เพื่อเตรียมเดินเท้าอีกประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร ไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง สถานที่กางเต็นท์พักแรมของนักท่องเที่ยว รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ เก้า กิโลเมตร เรียกได้ว่าทริปนี้นอกจากจะช่วยทำความสะอาดป่าแล้ว ยังทำให้เราได้ออกกำลังกาย กำลังขา และขับของเสียในร่างกายออกมาทางเหงื่อได้เป็นอย่างดี ในที่สุดก็ถึงใจกลางขุนเขารูปหัวใจที่ดูสะอาดตาแตกต่างจากเมื่อก่อน และภาพที่เคยเห็นในโลกออนไลน์ เพราะปัจจุบันเจ้าหน้าที่และบรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้ช่วยกันจัดการปัญหาขยะอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือดีครับ แล้วก็บางท่านนะครับก็ด้วยใจนะครับ เก็บขยะลงไปด้วยใจจริงๆ อยู่จุดที่อยู่เป็น ระหว่างภูเขาลึกๆอย่างเงี้ยบางทีก็ ลงไปเก็บขยะนะครับ
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเปิดป่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีนี้ รวม แปด เดือน มีนักท่องเที่ยวเดินขึ้นภูทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน คน เพิ่มขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วประมาณ หนึ่งหมื่น คน และสิ่งที่ตามมาเป็นเงาตามตัว หากไม่จัดการอย่างเป็นระบบ คือขยะจำนวนมหาศาลที่จะอยู่คู่กับธรรมชาติอันบริสุทธิ์บนภูแห่งนี้ การอนุรักษ์ธรรมชาติจึงต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการท่องเที่ยว โดยการจัดกิจกรรมภูกระดึง Go Green Go Clean Go Go เติมสีเขียวให้หัวใจ เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกอันดี ในการช่วยรักษาธรรมชาติให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ช่วยฟื้นฟูภูกระดึงนั่นเอง
ค่ะ ใช่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวหลายๆที่เนี่ยไปเที่ยวแล้วอย่าทิ้งขยะไว้บนนั้นนะคะเก็บขยะคัดแยกขยะเอาไว้ให้ดีด้วยอย่าสร้าง
ครับ อืม
ใช่
ความแบบเดือดร้อนอย่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติเลยเนาะ
อืมแยกแยกแยกแล้วก็แยกแยกแยก
อืมได้แหล่งท่องเที่ยวสวยๆ
ใช่
แล้วก็เก็บเก็บ
แยกขยะ
เดี๋ยวพาคุณไปเต้น
เก็บเออ
พียี่สิบหกแยกแยกแยก
ดีมาก
<laughs> ครับ
เออทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวให้ดีนะคะแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆให้เราได้ไปเที่ยวกัน
ถูกต้อง